สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูปานในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าโรงเรียนของเรามีประวัติศาสตร์อะไรยังไงบ้าง ไปเริ่มเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน
การสืบค้นเหตุการณ์ก็คือ การค้นหาเรื่องราวในอดีต เพื่อให้รู้และเข้าใจเรื่องราวในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
สมัยก่อน โรงเรียนเราเป็นยังไงเหรอครับคุณครู เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ผมอยากรู้
ได้เลยค่ะ วันนี้ครูมีหนังสือของโรงเรียนที่ทำแจกพอดี ถ้าเช่นนั้นครูแจกหนังสือก่อนแล้วกันนะคะ เด็กๆจะได้ดูรูปภาพของโรงเรียนและประวัติของโรงเรียนกัน เอาละค่ะนักเรียนจากภาพนะคะ จะเห็นว่าโรงเรียนของเรานั้น ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2514 วันที่ 12 พฤษภาคม เป็นวันก่อตั้งโรงเรียน สมัยนั้นโรงเรียนของเรายังมีเพียงแค่อาคารเดียวเลยนะคะ ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2520 โรงเรียนได้สร้างอาคารเรียนหลังที่สองและได้เปิดสอนในระดับอนุบาล พ.ศ. 2525 โรงเรียนเราก็ได้มีสนามฟุตบอล พ.ศ. 2530 ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น พ.ศ. 2539 สร้างโรงอาหารและโรงพละ พ.ศ. 2547 สร้างโรงเกษตร พ.ศ. 2550 นักกีฬาวิ่งได้รับรางวัลระดับภูมิภาค พ.ศ. 2554 ครบรอบ 40 ปีการก่อตั้งโรงเรียน นักเรียนคะ รู้หรือเปล่าว่า นอกจากวิธีการอ่านในหนังสือ และดูจากภาพถ่ายแล้ว การที่เราต้องการทราบข้อมูลต่างๆ เราสามารถสืบค้นหาข้อมูลด้วยวิธีอื่นได้อีก คือการสอบถามจากผู้ที่ทราบข้อมูล อย่างเช่น เด็กๆถามครูเมื่อสงสัยหรือไม่เข้าใจนั่นเองค่ะ
การสืบค้นเหตุการณ์ด้วยตัวเองเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจากในหนังสือ ดูจากรูปภาพ หรือสอบถามจากผู้ที่ทราบข้อมูล
ก่อนอื่นครูจะบอกขั้นตอนของวิธีสืบค้นเรื่องราว หรือเหตุการณ์ต่างๆ ให้นักเรียนฟังก่อน ซึ่งขั้นตอนมีดังนี้ค่ะ ขั้นแรกจะต้องกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้น เช่น ความเป็นมาของโรงเรียน เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน ซึ่งในวันนี้ครูจะเป็นคนตั้งหัวข้อให้นักเรียนเองนะคะ หัวข้อที่จะสืบค้นในวันนี้ก็คือ เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนค่ะ ต่อมานักเรียนจะต้องค้นหาและรวบรวมหลักฐาน เมื่อนักเรียนกำหนดหัวข้อที่จะค้นหาได้แล้ว ก็ถึงการรวบรวมหลักฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหลักฐานต่างๆที่นักเรียนจะหาได้นั้น คือหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือต่างๆ เช่น หนังสือประวัติโรงเรียนที่ครูเพิ่งแจกไปเมื่อสักครู่ หลักฐานที่ไม่ใช่ตัวหนังสือ เช่น สถานที่สำคัญ รูปปั้นบุคคล ภาพถ่าย และสิ่งของเครื่องใช้สมัยต่างๆ เป็นต้นค่ะ และขั้นตอนต่อไป หลังจากรวบรวมหลักฐานแล้วก็คือการตรวจสอบข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากที่สุด และมีความน่าเชื่อถือมากที่สุด โดยการตรวจสอบจากผู้ที่ให้ข้อมูล ตรวจสอบเรื่องที่สอบถามมากับหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ หลังจากตรวจสอบข้อมูลแล้วก็มาถึงขั้นตอนการตีความข้อมูล เพื่อสรุปข้อเท็จจริง เพื่อตีความว่าข้อมูลนั้นบอกให้เรารู้อะไรบ้างและก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำเสนอข้อมูลค่ะ เป็นการนำข้อมูลที่ตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือแล้ว มาเรียงตามประเด็นคำถามที่เราตั้งไว้ในตอนแรก เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเข้าใจขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เรามีวิธีการสืบค้นเรื่องราว หรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนง่ายๆ 5 ขั้นตอน คือ 1. กำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา 2. ค้นหาและรวบรวมหลักฐาน 3. ตรวจสอบข้อมูล 4. การตีความข้อมูลเพื่อสรุปข้อเท็จจริง และสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลค่ะ เรามีวิธีการสืบค้นเรื่องราว หรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนง่ายๆ 5 ขั้นตอน คือ 1. กำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา 2. ค้นหาและรวบรวมหลักฐาน 3. ตรวจสอบข้อมูล 4. การตีความข้อมูลเพื่อสรุปข้อเท็จจริง และสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา เช่น เหตุการณ์สำคัญของชุมชน สถานที่สำคัญของชุมชน ประเพณีสำคัญของชุมชน ชุมชนของเรามีชื่อว่าอะไร ทำไมจึงมีชื่อเช่นนั้น ชุมชนของเราตั้งขึ้นเมื่อใด สภาพชุมชนของเรามีลักษณะเป็นอย่างไร ชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้างชุมชนของเรามีประเพณีหรือเทศกาลสำคัญอะไรบ้าง หลังจากที่น้องๆกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหาแล้ว ขั้นต่อมาน้องๆจะต้องค้นหาและรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับชุมชน ได้แก่ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือและหลักฐานที่ไม่เป็นตัวหนังสือ สงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าหลักฐานทั้งสองสิ่งนี้แตกต่างกันอย่างไร เพื่อไขข้อข้องใจเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ เช่น หนังสือประวัติชุมชน หนังสือแนะนำสถานที่ในชุมชน หนังสือพิมพ์ หนังสือ สารคดี จำนวนประชากรในชุมชน จำนวนพื้นที่การทำเกษตร จำนวนสัตว์เลี้ยง จำนวนครอบครัวเป็นต้น ซึ่งหลักฐานข้อมูลเหล่านี้จะทำให้น้องๆเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราค่ะ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นตัวหนังสือได้แก่ สถานที่สำคัญ เช่น อนุสาวรีย์ ศาลากลางจังหวัด หอประชุม พิพิธภัณฑ์ วัด รูปปั้นบุคคล เช่น รูปปั้นเจ้าเมืองในอดีต ภาพถ่าย เช่น ภาพถ่ายชุมชนในช่วงเวลาต่างๆ ภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญในอดีตของชุมชน และสิ่งของเครื่องใช้สมัยต่างๆ ในพิพิธภัณฑ์ของชุมชน เช่น เครื่องพิมพ์ดีดแบบเก่าที่เคยใช้ในอดีต ตู้ไปรษณีย์แบบเก่าค่ะ ในการค้นหาและรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวกับชุมชน น้องๆจะต้องรู้จักแหล่งข้อมูล และวิธีการแสวงหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ค่ะ การสืบค้นจากแหล่งข้อมูล เช่น หนังสือประวัติศาสตร์ของชุมชน รูปถ่าย รูปวาด เอกสารและข้อมูลของชุมชน เว็บไซต์ของชุมชน ป้ายประวัติของชุมชน บริเวณชุมชนเป็นต้น มาดูข้อต่อมากันเลยนะคะ หลังจากที่น้องๆได้ค้นหาและรวบรวมหลักฐานกันไปแล้ว ในขั้นตอนต่อมาก็คือการตรวจสอบข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากที่สุด และมีความน่าเชื่อถือที่สุดค่ะ ถ้าน้องๆได้ข้อมูลเรื่องเดียวกันจากบุคคลสองคน น้องๆควรพิจารณาว่าข้อมูลของบุคคลใดมีความน่าเชื่อถือ และมีความถูกต้องมากกว่ากัน หลังจากนั้นจึงนำมาเปรียบเทียบกับหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ เช่น หากเราถามพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในชุมชน เราควรดูว่ามีหนังสือที่กล่าวถึงเรื่องนี้หรือไม่ หากข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลทั้งสองแหล่งตรงกัน แสดงว่าข้อมูลนั้นย่อมน่าเชื่อถือค่ะ หลังจากที่น้องๆตรวจสอบข้อมูลแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการตีความข้อมูล เพื่อสรุปข้อเท็จจริงค่ะ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการนำข้อมูลที่ได้มาตีความว่า ข้อมูลนั้นบอกให้เรารู้อะไรบ้าง เช่น บอกลักษณะการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนเป็นต้น น้องๆ คะ ในการตีความข้อมูลนั้นเราต้องใช้ข้อมูลหลายด้านประกอบกัน ถ้าข้อมูลเพียงด้านเดียว อาจทำให้ข้อมูลผิดพลาดได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลค่ะ ในขั้นตอนนี้เป็นการนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมานำเสนอ และเรียบเรียงตามประเด็นคำถามที่เราตั้งไว้ในตอนแรก ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหลัง และเห็นความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ต่างๆ เช่น เมื่อมีการสร้างถนนสายหลักผ่านชุมชน ทำให้มีผู้คนสัญจรผ่านไปมาจำนวนมาก คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพจากการทำนาทำสวน มาทำอาชีพค้าขายและอาชีพบริการมากขึ้น มีการปลูกสร้างอาคาร โรงแรม ไว้ให้บริการผู้ที่ต้องการพักแรมขณะเดินทาง มีศูนย์การค้าเกิดขึ้นเป็นต้น ในการนำเสนอข้อมูลนั้น น้องๆสามารถทำได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนเรียงความ การเล่าให้ผู้อื่นฟัง การเขียนเป็นเส้นเวลา การจัดนิทรรศการเป็นต้น น้องๆ คะ เรื่องราวของชุมชนแต่ละชุมชนนั้นจะแตกต่างกันไป บางชุมชนเป็นสถานที่ที่เก่าแก่มาก ตั้งมานานแล้ว บางชุมชนมีเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจเกี่ยวกับคนในชุมชน การศึกษาข้อมูลของชุมชน นอกจากจะทำให้น้องๆ ได้รับความรู้แล้ว ยังทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในประวัติความเป็นมาของชุมชนของเราอีกด้วยค่ะ น้องๆ คะ การสืบค้นเหตุการณ์ในชุมชนนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ